สวัสดีครับพี่น้องวันนี้คนภูคำสิพามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าเลยพี่น้อง ได้เมนูหยังมื้อนี้ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่นะพี่น้องแนวกินมื้อนี้ก็ได้ <laughs> หมูน้อยหมูน้อย บ่แม่นอันนั้นเด้อหมูน้อยหมูน้อย กำลังนี่นะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดครัวเด้อพี่น้องเด้ออย่ามันติดเหลืองเพิ่นนะ เอา ตอนนี้ละ มามาถ่ากินน้ำกันเด้อผู้ใดก็ได้
ไฟมันก็บ่มีนะ นาตอมแม่จึงดู จึงดูหัน
ในระหว่างนี้พี่น้องมามามาตำบักหุ่งซะก่อน พวนปู ปูดองตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้มเครื่องใน น้ำจิ้มนะผู้กินก็ได้ ไปบ้านเพิ่นกินในเบิ่งเลยมัน นะ พี่น้อง ตามหมูสุก จะคำ ผักเรา มามา ไหนพี่น้อง โอ้ยคัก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 บาด มาเป็นตะเสียบเสียปานจี้หมูพี่น้องปาน
บ่บ่เจ้าออกบ่ไม่ตัวนี้ ออกบ่
อ๋อเฮ็ดหยัง แม่มันบ่สุกบ่
ขามันนะ
ขาที่สิบ่ถูกเลย
เดี๋ยวเจ๊
อืม
ผมสิได้ดื้อสิเบิดได้น่ะ
โอ้ออก ออกยากแล้ว <laughs> มันค่าตะผู พริกหรอบ่
นี่ล่ะ
ถอดตะปูแกดวดดึงออกมาทีเดียวป่ะ
แม่น
แล้วสิเฮ็ดให้มันแตกออกไปเลยนะ แกดวดไปปะ ขาจะสุกได้ป่ะ เอาขี้ไม่พอนี่ค่ะเห็นอยู่
ลวดมันก็บ่ได้แก้
ยันเข้าไปแล้วบ่ บ่
เอาไม้ไผ่ออกพี่น้องย่านมันมองกันไม้พับไม้ไผ่ทับว่าสุกได้เสียเอา
โอ้ครับมันแห้ง
ไม้ไผ่ออกซะก่อนพี่น้องมันสุกแล้วล่ะ ส่วนใหญ่น่ะสุกแล้ว
แล้วบอกไปตามภาษา
อันนี้แบบใหม่นี่พี่น้อง <coughs> เอาแบบแปะซะดิพี่น้องเนี่ยจะไปห่อแปะซะน้ำจิ้มแปะซะเฮ็ดไว้เรียบร้อย แปะซะหมูย่างพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ เคยเห็นแต่แปะซะปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แกะซะหมู <laughs> แปะซะหมูหันไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหามันแซ่บเด้อ มาแล้วพี่น้องเฮ้ย คักบาดนี่
เขาส่งมาเบิดเลย
สอนบ่หลายเด้ บ่ได้ไปเอาอยู่ใน
เสียบเป็นเสียบ
แต่ซ่อนนี่แหละกับ
นะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อบาดสับจักบาทก่อน กินแล้วเนาะ
เอาไม่พี่มา
โอ
เขาปิ้งอ้ยู่ร้านนครแก่นเนี่ยเนาะ ตัวละพันกว่าบาท
เอาเอาคือ จำสองพันกว่าดูดิ
โอ้ย
แกงกระเป๋า
อะไรอะไรซื้อมากก็ยังเป็นพันเนาะหน่อยๆก็ถูก
สองพันกว่าบ่ละไอ้เอ้ยมันขายเขาเป็น เป็นโหล
เอา
ไปน้ำ
ตำบัก เปิดจานของผู้ใดแน่น่ะรับผิดชอบมาดู
โอ้ ยังพูดแล้วกินบ่อยๆเนี่ย
หาตัวมัน
ไว้กินเอาไว้สั่น
หาตัวที่เขาโคตรสอบไหมน้องว่ามันกินหาตัวมัน
โอ้ยตีน
หาตัวกบ
อ๋อตีนมัน
เค็มปานใดวะ
บ่มักตีน
ปุ่นปุ่นหาตัวหมูอยู่ปุ่น
มันยังบ่สุก
โอ้ย
ยังบ่สุกแป๊บเลย
เก่า
เก็บแต่ตาบ้านเบิดก่อน
เดี๋ยวชิมก่อน
แซ่บ
นัวบ่ ไอ้รถลากมันจะหนังหนังมัน
เอาพี่น้อง ฮะ คือเก่า
แต่ว่ากะแซ่บ
เอามันมีอยู่ปุ่นไปขอก็ลุงแอดมาหรอกที่มาหาเนี่ยกันแม่
มีผู้กินข้าวอยู่บ่ อ๋อนี่ออกถ้ามันบ่มีเอาว่าแม่เสียว
จำตัวเออตัวก็หน่อย
ของออกบ่เอานี่ออกแม่เอี้ยง
ล้างหน่อยๆแม่ล้างหน่อยๆ
พี่พี่พี่เอาเอาเอากินข้าวได้เขาล่างมันเปียก
ล้างหน่อยๆซ้ำที่ใส่สักก้นแม่
ว่าใครมาใจมาได้
ไปค่ะเราไปทำคุณจัดการมันจะจ้ะ ให้เราจัดการมัน ไปดู
เดี๋ยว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 
มาพี่น้องนี่ห่อห่อแปะซะหมู แปะซะหมูเป็นตัวเลยห่อคำยังไงตาเหลียกคำเดียวเลย คักเป็นคัก
แล้วมาหุ้งบ่
หนึ่งปลาว่าหนึ่งปลา
โอ้ย
ตอนไม้ปรุงเนี่ย
เออเอาหนึ่งปลานี่
เอาไปคนนึง ไปรถ
นะพี่น้องเห็นนะ
แบ่งแบ่งจานไปกันครับ
เอ
มาพออ่ะ
้ยคักเป็นคักน้ำจิ้มพี่น้อง
อีกแล้วได้พอ
กับน้ำจิ้มมันไปซาปลาธรรมดานี่แหละ
กินมากินกินกินก่อน เอาปลาออกไปพุ่นแอมเอาปลาออกที่ผู้ใหญ่พุ่นแอมกินเลย
กินในเบิ้งคำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ปกติลง
ผู้ใหญ่ครับ
ปกติลงไป
กินในเบิ้งคำเดียวเด้อสิบ่ทันหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นยิงย่างยิงย่างแล้วทั้งหลัง
ก่อนถาม
เอา
ว่าขวดนั่งมันขาขวดเจ็บ นั่ง
อืม
เออไปมาอีก
รถมาก็เลย
ไปอย่าง
งานแต่งอันลูกเป็นยเด็ก
มี
ลูกเห็น
ผู้ใดละเอียด
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวปากเว้าบ่ได้
ผู้มันเป็นทหารนะบอก มันเอากระเต็ง
มันเต็มปาก
การดัง
อือหือ
ลูกมันใหญ่เหรอ
เออ
มาพี่น้อง
แต่อยากอายก็ตีนเดียว
ลูกมันใหญ่แล้วที
แปะซาหมู
แม่อยากมองไหนเอาแม่ลูก
คนอยู่ละเอียดเลยบ่
คนอยู่อันสีส้มเด่นหนังอ่ะ
หาลุงอุดก่อน
นี่มันเนื้อ
แปะซาหมูพี่น้องเอามึงเด้อแซ่บเป็นแซ่บ อีเหลือ
ใช่ซ่อนมัน
อืมเอา
ใช่แต่มันหนัง
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องนะ
ห่วยจ้าเอาแม่นเป็นยังไงแอะ
ขอขอตัวกินแปะซะซะก่อน มันสิบ่ทันหมู่เพิ่นแซ่บแซ่บ เอา
คนขโมยหมู
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปจนจบก็อย่าลืม
อืมแซ่บมันแข็งเข้า
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อเอาปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมันหวานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณครับ
ให้ดูไอ้ทำให้
นะให้พ่อนั่งเตียงโอ้ยมันคาเครื่องดื่ม
เออเอาก้อนโนดเอาก้อนโนด
ไอแอดนี่แม่แต่ก็บ่แหนอันนี้แม่
เอาไปยายปูน
โมแม่นพูดถึงว่าแม่มีสองขาเนาะ
ถูกบ่บ่ถูกกับไป
มูนมานอนน้ำอยู่ ผมไปหาอีกอย่างก่อน
ไปซื้อของ ย่างมันมาไปทอดเลี้ยงก่อนอยู่
ไปรอลุ่น
ไม่มีน้ำจิ้ม
ตำรวจไปกรรมการตรวจ
น้ำจิ้มอะไรเอา
เอากินเผ็ด
เออหลังนี้ก็สิได้
เอาหนังให้เมียมันแย่หนาวะ มันมากหัวหนังกรอบ